อีกเดียวครับ ใช่ไหม ใช่ปะ
อีก หน่อย ใส่เกลือ
นี่ครับเราจะโรยไปอย่างนี้ เห็นยัง ต่อไปก็รอให้มันเดือดก่อน
รอน้ำเดือด หยิบน้ำใส่
นะ
ใส่ดิ
ใส่นี่ก่อน
อืม
แล้วก็ต่อไปตะไคร้หอมๆ น่ากินน่ากิน
บอกว่ารอให้มันเดือดก่อน
รอให้มันเดือดก่อนนะครับ
หยิบน้ำใส่ เราหยิบน้ำใส่เดือดแล้วก็หยิบน้ำใส่ แกะ อืม สองอัน
ต่อไปถ้าน้ำมันเดือดแล้วเราก็จะใส่อันนี้นะครับ หอมว่ะ น้ำเดือดยัง น้ำเดือดยัง น้ำมันผุดขึ้นแล้วเดือดเดือดแล้วใช่ปะ ต่อไปนะครับเราจะมาใส่อันนี้นะครับสองอัน
ซุปไข่ก้อน
คลุกใส่ก้อน
ซุปไก่ก้อน
ซุปไก่ก้อนนะครับเราจะเอาไปแล้วนะครับ เอามาเลยครับ เพื่อนๆทางบ้านอย่าทำตามนะครับ ถ้าเกิดจะทำก็ต้องมีพ่อแม่คุ้มครองใช่ไหมครับ นี่นะครับ
รอสักครู่
รอสักครู่นะครับ
เดี๋ยวไก่ใส่
นี่นะครับคือตีนไก่เรานะครับ เอาอะไรหยิบอ่ะเอามือใช่ป่ะ
พอน้ำเดือดแล้ว
เดือดแล้ว พอน้ำเดือดหยิบไก่ใส่
เดี๋ยวนะ
ไก่ใส่ให้ระวัง
นี่นะครับคือไก่ของเรา
อืม
คลิปนี้ไม่มีสปอยนะครับคลิปนี้ไม่ได้ทำจริงนะครับไม่ตัดต่ออะไรทั้งนั้น ใส่หมดเลยปะ เราจะใส่หมดกันเลยนะครับนี่นะครับสภาพตีนไก่เรา
บอกด้วยว่าก่อนก่อน ก่อนมาต้องตัดเล็บให้หมด
ก่อนมาต้องตัดเล็บให้หมดก่อนนะครับนี่นะครับมันกินไม่ได้นะครับ
ล้างให้สะอาด
แล้วก็ล้างให้สะอาดเลยนะครับนี่นะครับ แล้วต้อง ถ้าไม่ใส่ตะ ถ้าไม่ใส่นี่นะมันก็จะไม่ใส่ตะไคร้มันก็จะไม่หอมนะครับ เราจะใส่หมดเลยนะครับ ถ่ายแล้วนี่นะครับจะเป็นชิ้นสุดท้าย เดี๋ยวเรามารอจนเดือดกันเลยนะครับ นี่นะครับโชว์หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเบาไฟกันนะครับ นี่นะครับเราจะเบาแค่นี้กันนะครับ ใช่ไหมนี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะตักฟองดำๆออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นไข่นะครับ นี่นะครับทุกคนฟองดำๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตักใส่ไหน ต้องตักใส่นี่นะครับ ต้องเตรียมจานไว้ด้วยนะครับ โอ้ไข่มีเต็มเลยครับ นี่นะครับ ไข่ก็จะมีเยอะนิดหน่อยนิดหน่อยครับ ไม่มีเยอะหรอก
โอเค